สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 15 สิงหาคม กับดิฉันจารุวรรณสุทธิธนกูล คุณผู้ชมคะเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม สภาบริหารไต้หวันได้ผ่านมติเห็นชอบ เพิ่มวงเงินงบประมาณเป็น 590,000 ล้านเหรียญไต้หวันสำหรับโครงการแจกเงินหมื่น มีการเลื่อนกำหนดจ่ายออกไปนะคะ โดยจะเริ่มดำเนินการภายใน 1 เดือนหลังงบประมาณพิเศษประกาศใช้ และจะแจกจ่ายให้แล้วเสร็จภายใน 7 เดือน
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่ 14 ที่ผ่านมาเห็นชอบร่างงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีวงเงิน 80,000 ล้านเหรียญไต้หวันโดยส่วนใหญ่
各位媒体朋友及线上收看的观众朋友，大家好，今天是行政院第。
60,000 ล้านเหรียญไต้หวันเป็นเงินอุดหนุนทั่วไปแก่ท้องถิ่น ส่วนที่เหลือใช้สำหรับปรับขึ้นเงินเดือนทหาร เสริมสร้างความร่วมมือทางการทูตและโครงการอื่นๆในส่วนของกฎหมายพิเศษเพื่อเสริมความยืดหยุ่นที่เกี่ยวข้องกับการแจกเงินเดิมกำหนดให้แจกเงินให้เสร็จภายในสิ้นเดือนตุลาคมครม.ได้เสนอแก้ไข โดยยังคงไม่มีเงื่อนไขการตัดสิทธิ์คนมีรายได้สูงแต่ปรับเวลาการจ่ายเงิน
参考过去的一个相关经验，发放现金大概整个作业时间需要6个月，所以这一次在条文特别加入了特别预算公布后1个月内开始执行发放作业，7个月内发放完毕。
เพื่อรับมือความท้าทายทางการค้าระหว่างไต้หวันสหรัฐและสนับสนุนภาคอุตสาหกรรม รวมถึงการฟื้นฟูหลังพายุไต้ฝุ่น ครม.ได้เพิ่มงบประมาณอีก 20,000 ล้านเหรียญไต้หวันเพื่อเสริมความแข็งแกร่งของระบบไฟฟ้าและโครงข่าย เพื่อให้ภาคอุตสาหกรรมได้รับพลังงานที่มีเสถียรภาพ
输电级的产业园区，因为我们是要强化产业的韧性，全面的这个工业园区的电网的韧性的强化。
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเศรษฐการระบุว่างบ 20,000 ล้านเหรียญไต้หวันในกฎหมายนี้จะใช้เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งของโครงข่ายไฟฟ้าและทำสายไฟฟ้าใต้ดินเพื่อรับมือกับภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นบ่อยในระยะหลัง โดยเน้นที่นิคมอุตสาหกรรม
คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเย็นวันนี้ที่จุดชมวิวภูเขาต้าถงเขตชู่หลิน นครนิวไทเปมีรายงานว่ามีเด็กหนุ่มปีนขึ้นไปบนเสาไฟฟ้าแรงสูง เพื่อถ่ายภาพพระอาทิตย์ตกดิน ก่อนถูกไฟฟ้าช็อตตกลงมาเสียชีวิต และนำมาซึ่งเหตุไฟไหม้บนภูเขานะคะ หลังได้รับแจ้งเหตุเจ้าที่ได้เข้าตัดไฟและสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ในเวลาต่อมา เมื่อวันที่ 14 สิงหาคม เวลาประมาณ 18 นาฬิกา เกิดเหตุไฟไหม้ภูเขาต้าถง ในเขตชู่หลิน นครนิวไทเป หญิงผู้แจ้งเหตุให้การว่าเธอมาปีนเขาพร้อมกับชายวัย 20 ปี โดยชายคนดังกล่าวได้ปีนขึ้นไปบนเสาไฟฟ้าแรงสูง เพื่อถ่ายภาพพระอาทิตย์ตก ก่อนถูกไฟฟ้าช็อตและพลัดตกลงมาจากเสาไฟสูง 15 เมตร เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ โดยประกายไฟที่เกิดขึ้นในช่วงที่เขาตกลงมาได้ลุกไหม้พุ่มหญ้าโดยรอบ นำไปสู่เหตุไฟไหม้ภูเขาในครั้งนี้ นอกจากนี้ยังส่งผลให้ระบบไฟฟ้าขัดข้อง บ้านเรือนสองหลังไฟดับ หลังได้รับแจ้งเหตุเจ้าที่การไฟฟ้าได้เข้าตัดไฟและสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ในเวลาต่อมา ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุแห่งหนึ่งในเมืองฮวาเหลียน ถูกร้องเรียนหลังมีคลิปวิดีโอ ผู้อนุบาลชาวฟิลิปปินส์ไลฟ์สด ขณะอาบน้ำให้ชายชราที่ตนดูแลอยู่ เผยแพร่ไปในโลกออนไลน์ ซึ่งถือเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลและเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ขณะนี้ผู้อนุบาลรายดังกล่าวได้ถูกสั่งให้พักงานแล้ว
ชายสูงอายุที่นั่งอยู่บนรถเข็นกำลังจะอาบน้ำ แต่ผู้อนุบาลชาวฟิลิปปินส์กลับถ่ายทอดสดและเผยแพร่ขั้นตอนการอาบน้ำทั้งหมดออกสู่สาธารณะ เหตุการณ์ถ่ายทอดสดนี้ได้สร้างความไม่พอใจให้กับชาวเน็ตจำนวนมาก ขณะที่ผู้อนุบาลบางส่วนบอกว่าการไลฟ์สดของผู้อนุบาลต่างชาติเป็นเรื่องที่พบได้บ่อย
他们可能不会觉得怎样，因为以他们自己的角度来说啦。
因为他是外籍的，他也不是台湾的年轻人。
哎呀啊！我们认识的很多外籍的都喜欢，很喜欢玩啊。
外籍。
หลังสถานดูแลผู้สูงอายุได้รับรายงานจึงสั่งพักงานผู้อนุบาลรายนี้ทันที และตรวจสอบว่ามีการไลฟ์สดลักษณะนี้อีกกี่ครั้ง ผู้อนุบาลรายนี้บอกว่าตนเพียงแค่บันทึกชีวิตประจำวัน ไม่มีรายได้จากการไลฟ์สด
那该名照服员声称，他对于这件事情其实是不知道可能会涉及相关的法令。那我们也主动的联系接受这位照服员照顾的相关住民的家属，主动去说明这个事件，然后并且也向这些家属致歉。
จากการตรวจสอบพบว่าผู้อนุบาลชาวฟิลิปปินส์รายนี้ทำงานในสถานดูแลผู้สูงอายุมากกว่า 1 ปี โดยหน้าที่หลักคือดูแลความสะอาดร่างกายการใช้ชีวิตประจำวันและการรับประทานอาหารของผู้สูงอายุ ปัจจุบันสถานดูแลมีผู้อนุบาลทั้งหมด 56 คน เป็นชาวต่างชาติกว่า 23 คน ซึ่งกำลังตรวจสอบว่ายังมีเหตุการณ์ในลักษณะเดียวกันหรือไม่
ไต้ฝุ่นโพดูที่เพิ่งผ่านพ้นไปได้สร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับเมืองไถตงนะคะ โดยต้นไม้ในพื้นที่ถูกลมพัดล้มหลายแสนต้น ขณะเดียวกันผลไม้หลายชนิดที่กำลังอยู่ในช่วงออกผล เช่นน้อยหน่ากล้วยฝรั่งและส้มโอก็ถูกพายุพัดหล่นเกือบทั้งหมด เบื้องต้นประเมินมูลค่าความเสียหายทางการเกษตรไม่ต่ำกว่า 100 ล้านเหรียญไต้หวัน
หลังพายุพัดผ่านเมืองไถตงมีต้นไม้ริมถนนล้มจำนวนมาก เมื่ออากาศเริ่มดีขึ้นเทศบาลและกองทัพได้ระดมกำลังเข้าทำความสะอาดตามถนนสายหลักและจุดสำคัญ คาดว่าทั่วทั้งจังหวัดมีต้นไม้ล้มหลายแสนต้น
我们将主要道路跟有横躺马路的这一些树枝哈树木啊，我们先把它让道路先给它畅通。
ความเสียหายทางการเกษตรก็หนักมาก น้อยหน่าในอำเภอไท่หมาหลี่ ถูกลมพัดร่วงเกลื่อนพื้นขายไม่ได้ อีกทั้งกล้วยที่กำลังเข้าสู่ช่วงเก็บเกี่ยว ถูกพายุพัดหักกลางต้น ไม่ทันเก็บขาย และที่รุนแรงที่สุดคือส้มโอพันธุ์หวนตั้น สำหรับเทศกาลไหว้พระจันทร์ ถูกพายุพัดร่วงหมด เกษตรกรแทบร้องไห้
损失啊，这个真的是欲哭无泪了。
免拢防台，我讲嘛袂慢一，啊嘛无才调围。
像现在这样的话，几乎是都没有可以收成了。
ในชุมชนชินชางหลันอำเภอไท่หมาหลี่ แผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาศูนย์กิจกรรมชุมชน ถูกลมแรงระดับ 15 พัดปลิวว่อนบนถนน และพุ่งชนบ้านเรือนประชาชน ชาวบ้านหมดอาลัยตายอยาก ประเมินความเสียหายทางการเกษตรเกิน 100 ล้านเหรียญไต้หวัน และขอให้รัฐบาลกลางช่วยเหลือเกษตรกรด้วยเงินสด ครอบคลุมพืชผลทุกชนิด เพื่อให้เกษตรกรสามารถผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้
ไต้ฝุ่นดานัสและฝนตกหนักต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา สร้างความเสียหายอย่างมากให้กับพื้นที่เกษตรในภาคกลางและภาคใต้นะคะ ส่งผลให้ราคาผักพุ่งสูงขึ้นยอดสั่งซื้อชะลอตัวลง ขณะที่ไต้ฝุ่นโพดูที่เพิ่งผ่านพ้นไป ส่งผลกระทบต่อพื้นที่เพาะปลูกในภาคกลางไม่มากนักทำให้เมื่อวานนี้ราคาผักโดยรวมปรับตัวลดลงจากวันก่อนหน้า แต่ก็ยังคงสูงอยู่ เพื่อช่วยเหลือประชาชนสำนักงานเกษตรได้จัดโซนขายผักราคาย่อมเยาในห้างสรรพสินค้าและซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไต้หวัน พายุไต้ฝุ่นและฝนตกหนักเข้าถล่มพื้นที่เพาะปลูกผักในภาคกลางและภาคใต้ พื้นที่เกษตรจำนวนไม่น้อยยังอยู่ระหว่างการฟื้นฟู ส่งผลให้ปริมาณผักที่ออกสู่ตลาดลดลงจึงทำให้ราคาพุ่งสูงขึ้น เมื่อวันที่ 13 สิงหาคม ตลาดผักผลไม้สดซีหลัว ราคาผักเฉลี่ยพุ่งสูงถึง 72 เหรียญไต้หวันต่อกิโลกรัม สูงสุดในประวัติการณ์แม้วันนี้ราคาจะลดลงมาเล็กน้อยอยู่ที่ 67 เหรียญไต้หวันต่อกิโลกรัม แต่ก็ยังคงสูงอยู่ เพื่อบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนสำนักงานเกษตรและอาหารได้ดำเนินมาตรการเร่งด่วน โดยตั้งแต่วันที่ 15 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปจะมีการจัดโซนขายผักราคาย่อมเยา อาทิกะหล่ำปลีราคาไม่เกิน 90 เหรียญไต้หวัน ภายในห้างสรรพสินค้าและซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไต้หวัน ทางนี้สำนักงานคาดการณ์ว่าผักใบเขียวจะเริ่มเก็บเกี่ยวและทยอยออกสู่ตลาดได้ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ ซึ่งจะทำให้ราคาผักค่อยๆกลับสู่ภาวะปกติ ขอบคุณที่ติดตามชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของสวนสัตว์ในสาธารณรัฐเช็ก แล้วอย่าลืมติดตามรับชมได้ใหม่ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ